หลังผมอะ
หลังหลังสองสิบเจ็ดเลยหลัง
ใช่หลังตรงๆเลยมุมผมมุมหินเลยใกล้มาก
เนี่ยนะ
ใช่อยู่หลังภูเขานั่นอะ ไม่หลังซ้ายหลังซ้ายประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
ลูกลูกข้างๆนั่นแหละคุณซุดลูกใหญ่เลย ข้างลูกข้างลูกใหญ่ดูอยู่
มันเคลื่อนยัง
เหลือมันคนเดียวแล้ว
ใช่เหลือเราเราคนเดียวเหมือนกัน
มันมันมันชนะง่ายอยู่ ต้นมะพร้าว แถวนั้นแหละ
นี่เหรอ
ไม่ไม่ใกล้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 ออกมาแล้ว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 ใช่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 
เป็นมันเป็นรถถังอะไรนะ
ไทยเก้าหก
แซด แซดเก้าหกของจีน
อ๋อ
รัสเซียเจอรัสเซีย
ผมแล้วผมแล้วผมแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งค่อยๆอย่ารีบอย่ารีบ
เอาแบบนัดเดียวดับอะ
เราได้เปรียบอะ
ยิงเพจล่างมาใช่ไหม
เพจล่างได้เรายิงเข้าอยู่
มีใครรู้จุดอ่อนของรัฐของจีนไหมเนี่ย
แล้วมันยิงฟันเหรอ
เหมือนของรัสเซียเยเกอร์ ไม่ต่างกันมากแต่
มันมันกวางควัน
เข้ามาทางน้ำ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 
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ขอบขอบสโมกตรงน้ำ
มาแล้ว
ระวังระวัง
เชียร์แล้ว
พิษ
ได้อะไรไหมนะ
ได้ไหมคุณ
ค่อยค่อยค่อย
แคนแคนนอนบิดพัง
โอเค
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ไหลยาวไหลยาว
ทำไมเห็นชุดทะเลตลอดเลยวะ
ยิง
ทะลุ
ทะลุเปล่า
ตายสวย
เรียบร้อย
สวยครับ
ไงละมึงเจอที่สองโปแลนด์หน่อย
มองมึง
ไอ้ตะเกียผมยิงเพจล่างแล้วมันเข้าแต่ไอ้ Eternal Field
ไอ้รถจีนอ่ะไม่รู้เป็นอะไรยิงเพจล่างไม่ค่อยตาย
เมื่อกี้พลาด
เล่นแบบ
โทษที
ไทยเก้าเก้าก็ยิงไม่ค่อยตายเหมือนกันเพจล่าง
ประเด็นคือสองสี่เจ็ดแม่งตั้งใจมายิงถึงฐานเกิดเลยเหรอ
เมื่อกี้เสียเลยเฮีย ดีช่วงจังหวะสุดท้ายแม่งก่อนหมงโลปืนกลศาสตร์ไปได้เครื่องแบบ
จริงๆอ่ะมันยิงถ้าถ้ามันยิงปืนผมพังก็จบแล้ว
จบใช่ไง
มันไม่เลยมันใจร้อนจ้ะ
mark เหลืองมีอะไร mark เหลืองมีอะไร
อ่าศัตรูหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวกำลังเช็คแชทอาร์ตี้เช็คอยู่ครับผม
โอเคโอเค
เพราะมันอยู่ในบีแต่เราไม่รู้อยู่ไหน
ดับเครื่องแล้ว
เออนั่นไงใช่จริงๆด้วย
โอเคที่สองแต่
โอเค medium tank medium tank
สวย
เที่ยผมล่วง
เรียบร้อยเออ
แล้วแค่นี้วะหมดละต้องไปต้องไปเอาเคเฮดมาเลย
อยู่ในซอยเหรอคุณซุด
ใช่ใช่อยู่ในซอย
ต้องไปเอาเคเฮดมาเลย
ได้ได้
กำลังวิ่งไป
เยเกอร์เยเกอร์เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปแล้วเข้าพร้อมกันเลยนะ
พี่ซุดพี่ซุดรอผมก่อนรอผมผมเข้าผมเข้าผมเข้าช่วย ผมไปช่วย
สองตัวเลยดีกว่า
สองตัวอยู่ในนั้นเลยครับผม
สองตัวเลยเหรอ
ใช่ครับสองตัวสองตัว
มาแล้วมาแล้วสองเจ็ดมาแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
ผมพร้อมแล้ว
รอ เอ็ม สองสี่เจ็ดก่อน
ไปเลยไปเลยเยเกอร์ไปเลย
เยเกอร์เข้าเยเกอร์เข้า
มีสองคัน
อ้าวมันยิงไปแล้วเอ้า
เอ้า artillery
เอ้า
โอ้โห
What the fuck
สองเลย
artillery สองเลย
ได้แล้วหนึ่ง
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
อีกคันนึงอีกคันนึงอยู่ข้างใน
อุ้ยว้ายโง่อีโง่
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เหรอมึงอ่ะมานี่ดิโดนแค่ไฟไหม้ถามจริง
ครับเนี่ยวิ่งไปอย่างเท่
ไม่เข้าไม่เข้าเฉยว่าเดี๋ยวเหี้ยวปั๊มค้าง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 
เฉยเลย
ตัดไฟแป๊บโอ้ชิบหายละ
ไม่
ไม่เข้าอีก
ไม่เข้าไม่เข้ามันไม่เข้าอยู่แล้ว
ไม่เข้าว่าเดี๋ยวเหี้ยวมาก
ไอ้อย่าหันอย่าหันปืนไปใกล้อย่าหันปืนไปใกล้มันอย่าหันปืนไปใกล้มัน
มันยิงปืนได้
เออ
เออ
เออจบ
ประเด็นคือจะเข้าไปแฝงจะโดน artillery
คือมึงแลกหมัดมึงแลกหมัดเยอะกันไปป่าวะเหมือนต่อยกันคนละหมัดอะมึงต่อยกูต่อยมึงต่อยกูต่อย
ไอ้สองไอ้สองคนที่โดนเอ็มไอ้โดน artillery ไปทำบุญบ้างนะ
ไม่คือแบบจะเข้าไปอย่างเท่เลยเมื่อกี้วิ่งไปอย่างเร็วอ่ะขาช้างเลยเฮียแตก
เฮียเข้าไปอย่างอย่างกับแบ็คออฟ
เดี๋ยวผมไปฉี่มัน
ฟ้องเป็นไงวะไอ้ไม่ใช่ฟ้องป่านเห็นเป็นไงบ้างสกายแฟต
มันจีเก้าหนึ่งด้วยโฟกัสจีเก้าหนึ่ง
เสียงเครื่องบินมาละ
ไหนวะ
ผมว่าขวาเนินเขาขวา stealth มาได้แน่นอนเนินเขาขวาแล้วก็อ้อมมาข้างหลังเรา มาละ
มาละข้างหน้า
หน้ารถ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 เสียงมาหน้ารถ
เป็นต่
มองอยู่
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเชิญแล้ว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 
สวย
เรียบร้อย
จีเก้าหนึ่งด้วย
สุดท้ายเป็นเซเบอร์
บนหัว
บนหัวบนหัว
มาเล็กเอ่อล็อกแล้วล็อกแล้ว
เออ
สุดท้ายเป็นไซเบอร์ฮะระวังด้วยเป็นไซเบอร์สอง
เซเบอร์ยิงหัวได้ระวังมันไดใส่
แต่ว่าขัดสุดท้ายคือ
คือถ้าไม่ยังไม่ต้องยังไม่ต้องดันก็ได้
มันมาแล้วยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ไกลไกลผมจ้องเฉย
ตายอย่างนั้นก็ตาย
เหลือ เอ็กซ์ เอ็ม
เหลือเอ็มตัวเดียวละ
ให้ให้น็อตให้น็อตดูไว้ว่ามันไปทางไหน
เออให้น็อต spot ไว้ไม่ spot อ่ะดูด้านเรา
ลงแล้วลงแล้ว
โอเครอตรงน้ำเลยครับ
น็อตรอลงน้ำหน้าคุณซุดอ่ะตรงแยกน้ำอ่ะแล้วค่อยออกไปยิง
รอ
รอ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 เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น
ออกอย่าเพิ่งออก
รายงานข้อมูลไปก่อน
เออไม่เห็นแล้วนะมันลงน้ำไปแล้ว
เอ้า
รอรอตรงแยกน้ำอ่ะน็อตมุมนี้จะเห็นแยกน้ำอยู่เห็นปะ
เห็นปะมุมน้ำอ่ะที่มองไปแล้วเห็นใต้ตัวซีอ่ะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ซ้ายอีกซ้าย
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งตรงหินซ้ายหนึ่งซ้ายมึงอะ
ข้ามหินข้ามหินแล้วซ้ายมาเออนั่นแหละชนะ
เออน็อต
เออประมาณนั้น
ดูตรงที่ mark คุณสุดอ่ะจะเห็นอยู่
รอยิงกันนะ
ถ้ามันโผล่มาเราตัดได้เลยฮะรู้ได้เลย
มันโผล่มันต้องวิ่งอ่ะมันวิ่งอะไรอย่างเดียวเลย
มันไม่น่า
เมื่อกี้เหมือนเห็นเสามันแบบ
มันอ้อมไปไปขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่งั้นก็อ้อมเอา
แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำสิบสองนาฬิกาคุณสุด
อ้าวเมื่อกี้เห็นแล้ววะ
ยื้อไว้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 ย้ายมันเข้า
กลับสักทีสิวะ เออ
ชนเลยชนเลยชนเลยเออเรียบร้อย
เออ
ชนเลย อย่าให้มันเข้ามา
อืม
ที่นี่ที่ของกู
ชนไว้ชนไว้
แต่ประเด็นคือเอามิดไซ
โหสุดยอดมากน็อตสุดยอดเลย
ชกช่วย
โชคช่วยหนึ่งสองสาม
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
สี่
เครื่องบินเราเคลียร์ไปสักลำยัง
ยังไม่มีประวัติครับผม
โอเคนั้นนั้นเหลือแต่เครื่องบินเหลือแต่เครื่องบินเหลือแต่เครื่องบิน
วินแยกวินแยกวินแยก
เป็นกี่ลำเลยเหรอ
เดี๋ยวเข้าบีล่อเอง
อือหือ
เหี้ยพอดี
ขออยู่ในป่าแล้วกัน
คุณ คุณฮันซ่อนเลยคุณฮันซ่อนเลย
แคปเดียวพอแคปเดียวพอ
แปลว่ารถถังมันมีสี่ใช่ไหม
ซึ่งรถถังเราเก็บไปทิ้งแล้ว มีอีเตนดาร์ดมียักษ์สามแปดมีซูเจ็ดบีแล้วอะไรอีกวะ
มี
วู้เกือบ
ปีกแบบนั้นเหมือนมิกสิบเจ็ดเลย
ถ้าได้ดูมา
มิกสิบเจ็ดมิกสิบเจ็ดอีกลำหนึ่งมิกสิบเจ็ด
อ๋อบิ๊กสิบเจ็ด
เนี่ยเขาบินผ่านหัวคุณซุดไปอยู่เนี่ยเมื่อกี้ผมดูอยู่
โอเคนั้นก็เฝ้าเลย
เขาได้คุณซุดแล้วตอนเนี้ย
เอ้า
มิกสิบเจ็ดอ่ะ
ผมไม่เป็นไรผมไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะสิบห้าหรือสิบเจ็ดวะ
มันได้ใครกันแน่
ใจผม
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ได้ได้ชนนใกล้
มันได้ผมผมหลบได้หมดแล้วเนี่ย ที่เหลือซ่อนเลยฮะเดี๋ยวล่อเอง
กูหลบได้นะ
อยู่ในป่า
เรียบร้อย
สุดได้อะมุมเนี้ย
ได้ได้เดี๋ยวรอดู ดูกูดูกูดูกูดู
อะไร
เดี๋ยวดูกู
ไม่บอกเลยอะคนที่พีคสุดคือเยเกอร์เว้ย
ไอ้ออมดูผมดิ
ทำไมวะเกิดอะไรขึ้น
คุณทันก็พอเลยกูทันอยู่ในนั่นน่ะในรูตึกอะจำได้ป่ะที่มันเป็นทางเดินอะ
ไอ้รูเล็กๆอ่ะ
รูโซยูอะซงยูอะ
อ๋อไอ้ทรงยิว
เออ เข้าไปซ่อนเลย
อันนั้นไม่เห็นเลยแหละอันนั้นอันนั้นไม่เห็นเลย
เยเกอร์เป็นต้นไม้บินได้
กูว่ากูว่ากูหันปืนเข้า
อยู่อะดูดิ
เยเกอร์เป็นต้นไม้ตอนเนี้ย
อันก็แค่ต้นไม้มีเหล็กต้นไม้
ไอ้เย เยเยเกอร์เป็นมิลาดเนี่ยรถถังมิลาด
ต้นไม้พูดได้
มันเลงใครวะ
วินวิน
แล้วแอบ
ซึ่งวิน ไม่ผมว่ามันเห็นคนสุดว่ะเพราะมันเล็งวินอยู่ข้างๆกันเลย
เอ้ยอาจจะไม่เห็นก็ได้เออว่าผมอาจจะเนียนอยู่ต้นไม้ก็ได้เอ้ยตึกเด็กข้างๆเนี้ย
เจอเครื่องบินเยอะเราต้องรีบวิ่งเคลียร์รถถังอะแล้วเราหาที่แอบ
ต้นถังมันค่อนข้างยิงไม่โดนนั่นแหละ
ชี้
โอ้ย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยโดนล่อซื้อไปหนึ่ง
เอายี่สิบปียิง
โดนล่อซื้อไปหนึ่ง
อุ้ย
แล้วก็ซื้อมาแล้วนึง
แล้วก็เดินซื้อคืนเรียบร้อย
เท่ากับว่าเครื่องบินมันเหลือสามลำตอนนี้
เอ๊ะมีคนแอบมาดูข้างนอก แอบมาสูดอากาศเราคนนั้น
ข้างในเหม็นน่าดู
อยู่
มันกำลังดูสูงคนนึง
ไอ้ควันแดงอ่ะไอ้ควันแดงอ่ะน่าโดนว่ะ
ผมบอกเลยว่าผม
คันนึง
ผมจบการซ่อนหามาตลอดเอื้อ
นั่นไงซ่อนหา
ดูกูดูกู อันนี้ได้คอนเทนต์มาดีละ
ดูกู
ดูกูดูกู
ไม่เห็นด้วยเหรอ
บอกแล้วมันเห็น
ยังไม่ได้พูดจบเลยประสบการณ์การซ่อนหาตุ่ม
ทำไมคำพูดมันดูตรงจังหวะจังวะ
แม่งโคตรซิทคอม
ตายเนี่ยแหละ
ผมจ้างมาผมจ้างมาผมจ้างมา
ประสบการณ์การซ่อนหาแล้วก็ตั้มเลย
ไม่รู้ไปชี้ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยกับธรรมชาติแล้วเนี่ย
มันทางทั้งหลังมันมาแล้ว
มันมันมันมีอะไรที่ดักดักฟังหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
ถึงได้ตรงจังหวะขนาด
ว่ามีน้องมอนไซ
ใช่ใช่
เอ๊ะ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 เจอฟอคอน
บี บี เอ็ม ดี โฟ นี่อันนี้ของคุณฮันฟอคอน
ไม่แล้วคนตีมาด้วยการแบบเปลี่ยนช่องไปช่องมา เดินหน้าถอยหลังเอา
อันมันยิง missile เข้ารู
อันนั้นก็เก่งเกินนี่รูเล็กชิบหาย
เออ
แต่มันทำได้นะมันเคยทำมันรู้สึกว่ามันเคยมีคนทำได้ เออ
วิธีของแมกกิวชอบในธรรมชาติ
เดี๋ยวมันยังไอ้ไกจินมันเอาไอ้จรวดไอ้จรวดอากาศสู่พื้นที่แบบเป็น ไอ อาร์ ไหม
ซ่อน
ไม่มี ไอ อาร์ ไม่มี
แบบอินฟราเรดไกด์
ไม่มี
รอบไหนรู้สึกไหม
มีแต่ของฮออ่ะไอ้ ยู เอส ที อ่ะลำเดียวตอนเนี้ย
อ๋อ มันเป็นยังไงอ่ะมันมันล็อกมันล็อกยังไง
ล็อกเหมือน เหมือนล็อกล็อกเป้าแบบล็อกเป้าแดงอ่ะไม่มันไม่ล็อกเหมือนเครื่องบิน
หรือเหมือน thermal
ไม่รู้อ่ะต้องถามวิโก้ต้องถามวิโก้ ไม่เคยใช้
มันเหมือน thermal ป่ะ ไอ อาร์